คุณผู้ชมอีกวันหนึ่งเนี่ยผ่านมาที่
ครับผม
บี ทู เอส มีหนังสือเล่มนี้นะครับ ให้ดูนิดนึง
อ๋อ
Homework Happiness นะ
ครับ
ของพิธีกรชื่อดังคุณจูนสาวิตรีที่อยากจะแชร์เพราะว่าจูนเขาแนะนำเทคนิคในการทำอาหาร
อืม
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในคอนโดเงี้ยเขาบอกว่าเชื่อไหมว่าสมมติว่าคุณอยู่ในคอนโดเนี่ยนะครับคุณไม่มีครกคุณก็สามารถทำอาหารประเภทนี้ได้
อืม
ครับ
น้ำพริก
อืม
อืม
เออ
อ่านให้นิดนึงน้ำพริกยำหรือน้ำซุปนะฮะน้ำซุปโจรเนี่ยเป็น
เขาเรียกน้ำพริกหยำใช่ไหมหยำก็คือ
เออยำ อ๋อโทษโทษ
หยำ
ใช้มือขยำแน่
โทษโทษอ่า
หยำ
เลย
เอามือหยำ
น้ำซุปโจรเนี่ยเป็นน้ำพริกรสเด็ดของเมืองภูเก็ต
ฮะ
อ่าอ่าจูนได้ทำเองแล้วเป็นอีกเมนูน้ำพริกที่จูนอยากแนะนำใครที่อยู่คอนโดไม่มีครกหรือเครื่องครัวครบครันเหมือนอยู่บ้านก็ยังทำน้ำพริกกินเองได้
อือฮึ
น่าสนใจมากถึงขั้นที่ว่าผมอยากจะประกาศให้ทีมงานไปล่าหาตัวคุณจูนมาหน่อยสิ
จริง ครับ
ใช่
เพราะอยากจะให้เธอมาออกรายการเราหน่อย
ดีครับ
มาสอนเราทำอาหาร
อืมดีดีดี
เออ
หน่อยใช่ไหม
ดี
นะครับเพราะบางคนไม่มีไม่มีไม่มีครกที่บ้านจริงๆดูอยู่ตอน
เออ
ใช่ใช่
เช้าเนี่ยแต่อยากทำน้ำพริกอย่าง
เขาคิดเมนูแปลกสวยด้วยเก่งด้วย
ไม่แต่บางทีอยู่คอนโดอ่ะมีครกก็ทำไม่ได้นะเสียงดัง
เออ
ทำไมอ่ะ
รบกวนชาวบ้านเขาตาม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 เดี๋ยวข้างๆ
อืม
กลิ่นเกลินอีกนะ
ห้องก็ว่าเออก็ไม่ได้ก็โดนว่าอีก
หลังจากที่ติดตามดูคลิปของเราแล้ว คุณผู้ชมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด่วนนะครับ คุณจะได้มีโอกาสติดตามคลิปทั้งหมดของทาง Woody World ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กดเลย